ยไปจุดหยาจุดเย็นแน่เนาะไฟนี่อื้อ
อ่านี่เอาไฟแช็กไป
เฮ้ยหามึง เฮ้ยอีหยังวะเฮ้ย
มันคือไฟแช็กไงเพื่อน
อุปะโท
ไปเอาไป
อู้ว้าวเมื่อกี้มันมีไฟออกมานำแหมแม่นแล้วอืมไหนขอดมเนี่ยอู้ว้าวกินกับไส้ได้ได้เนี่ยแล้วมันคืออหย่างเพื่อนอ๋อมันก็คือไฟแช็กจุดเข้าไปปุ๊บไฟมันก็สิลุกบึ้มบึ้มบึ้มขึ้นเลยอ๋ออ๋ออันนี้มันสิจุดไฟได้พอจุดไฟใส่ปุ๊บมันก็สิไหม้บึ้ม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 ขึ้นเลยแม่นบ่แม่นจังสั่นละเพื่อนโอ้ปัดพวกของดีตัวนี้ไหนลองใส่มึงเนี่ยนี่
อ๋อ อ๋อ แมน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่ง
นี่แน่เฮ้ยเรียบร้อยเอาอีหยังวะนี่เฮ้ยของขี้กากเว้ย
โอ้ เอา เอา
ใส่หินคือเก่าดีกว่าเอาของยังไม่ให้กูใส่ดอกเฮ้ยหามึงของกะโหลก
โอ้ยมันบ่ได้ใส่จังสัน
อือ อือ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 เห็ดหล่อรถอือเห็ดหล่อรถ
นี่
อือไม่ยังเอาเฮ้ย
นี่
โอ้ปัดโทอีหยังวะ
ล้อรถไงเพื่อนนี่
หืมันคือหยังเพื่อน
เอาก็บอกว่าล้อรถไหม
โอ้ล้อรถสันบ่
แมน
เอาเฮ้ยมันมีหินติดจัวฮะอ๋อโอเคมากูจะเอาหินออกให้
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอาจะอุ้ย
เฮ้ยเอ๊บนี่เป็นไหน
เฮ้ยกูนึกว่าทำไมมันสีหัวแล้ว
เอียงเฮ้ยไว้ใจได้อยู่แล้วล่ะเฮานั่น
อืมดีอยู่สันนะ
เออ
อะ
เอามันคือหัวลงสลับนี่
เอา มันคือเอานี่เออมาฆ่าหัวดำเลย
เอียงวะกูผิดเอียงของกระจอกกระจอกเฮ้ยเนาะสู้นี่กูไม่ได้ดอกนี่อืมอืมอืมเฮ้ยพือปากพือปากพือปากเฮ้ยพือปากพือปากเฮ้ยเฮ้ยพือปากพือปากพือปากเฮ้ยพือปากพือปากเฮ้ยมันคือบ่บินจักเทียหรอวะเฮ้ยเอกบินขึ้นไปทำแม่ห้วยหึไม่หยังโอ้ปะโท
ฮะ
ว้าวมันคือไงแท้มันคือหยังเพื่อนมันคือเครื่องร่อนไงอืมเครื่องร่อน
แมน
ให้กูลองหน่อยบ่อาจจะหยุดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันสิพังเดี๋ยวสิลองให้มึงยับไปยับไป
เออ เอาเอออ่ะก็ได้สัน
เออยับไปมันกินพื้นที่ไปละเด้อบาดนี้เด้อ
เด้อวู้ฮู้
โอ้ป้าท่วมก็บินได้งามแถววะ
วายมันก็บินได้อย่าแล้วเครื่องร่อนคักๆเนาะ
เฮ้ย
โอ้โอ้มันก็เป็นจังสันละบัดนี้อืมกูว่าอืมมากูว่าบินละเฮ้บอืมเฮ้บวาดภาพวาดภาพโอ้งาม
โอ้ป้าโถวาดภาพหยังวะเพื่อน
วาดสร้างแม่มอดตัว
โอ้ป้าโถ
อืม
กูอยากวาดน้ำไหมเดี๋ยวกูสิวาดให้งามกว่ามึงเลยอันนี้ไงเลย
เอามึงอยากวาดก็วาดไปแม่
เอาได้มาได้เวลาละเลงละกูเออชืบวาดขาวาดแขนวาดหัววาดหน้าวาดตาอืมกูเคยเห็นอยู่เด้มื้อเช้านี่เติมสีลงไปจังน้อยนี่สีเหลืองๆแล้วก็เอาสีน้ำตาลมาใส่น้ำชืบอะชืบอะชืบอะชืบโอ้ป้าโถสวยงามนี่แหละคือศิลปะเฮ้ยเพื่อนมาเมืองดิ
แม่ยังฮะไหนมึงนี่เอา